สุทธวรรณสุบรรณอยุธยานะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเขตที่3อำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตนำปัญหาของพี่น้องประชาชน ที่ผมได้ติดตามตลอดระยะเวลา4ปีของการเป็นสสที่ผ่านมามาฝากท่านประธานในช่วงที่หลังจากหมดวาระหรือที่ท่านนายกจะยุบสภาไปแล้วครับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ครับปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ในระดับประเทศแต่ผมดีใจครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งแรกในสมัยของผมที่พี่น้องประชาชนได้รับการออกเอกสารสิทธิ์ในช่วงแรกครับในครั้งแรกเป็นจำนวนทั้งหมดแค่1,000 กว่าแปลงด้วยกันแต่ยังมีเหลืออีกหลายแปลงครับผมจึงฝากท่านประธานนะครับให้รัฐบาลนั้นเอาปัญหาที่เรื่องที่ดินนั้นขึ้นมาแก้ให้พี่น้องด้วยความจริงใจนะครับอย่างยั่งยืนเอาที่เขาผ่านการพิสูจน์สิทธิ์มาแล้วมาใช้นะครับอันนี้มันเป็นระยะเวลาเกือบ100 ปีผ่านมาแล้วครับ แล้วก็เรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและพี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ให้โอกาสผมมาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดกาญจนบุรีครับ ผมเองนะครับได้เอาเรื่องของปัญหาที่ดินเวนคืนครับบางใหญ่กาญจนบุรีซึ่งสะสมมานานผมขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้แก้ความทุกข์ที่สะสมมาก่อนจะมีการเลือกตั้งในสมัยที่ผ่านมา5 ปีกว่าๆครับท่านศักดิ์สยามรัฐมนตรีคมนาคมทำแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวกาญได้สำเร็จเรื่องที่2ครับต้องขอบคุณรัฐมนตรีช่วยที่กำกับดูแล ประปานะครับทำให้พี่น้องตำบลดอนตะเพชรอำเภอพนมทวนนั้นได้รับงบประมาณในการทำประปาภูมิภาคเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมถึง46 ล้านกว่าบาทและตอนนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการการแก้ไขเรื่องที่3ครับขอบคุณรัฐมนตรีเกษตรและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ที่ไม่เคยทำให้น้ำนาปังของเรานั้นที่เคยมองผ่านไปอย่างเดียวทำให้เมืองกาญได้ทำมาตลอดและท้ายที่สุดนี้ครับผมต้องขอบคุณท่านประธานสภารวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้เป็นตัวแทนนะครับให้ส่งให้ผมนั้นเอาปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนมาพูดมานำเสนอในสภาท่านประธานครับผมจะบอกว่าพี่น้องประชาชนหวังครับว่าเขาอยากได้ผู้แทนอย่างไรผมก็จะเป็นผู้แทนอย่างที่พี่น้องประชาชนอยากได้ครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ นางสาวสุทธวรรณครับตามด้วยท่านสส.